ายด้วยของหวาน ขนมบ้าบิ่นช้างนะครับ ร้อนๆเลย
แจ่วแมงดา ผักดองผักอะไรเพียบ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเค้กกล้วยหอมนะคะ20 บาทนะคะ มีกลีบลำดวน
ตัวละ50เนี่ยตัวใหญ่เลยนะครับลูกค้าเลือกได้ ปลาร้าก็แบบต้มแบบหอมมาก วันนี้ไส้หมด
หมดจ้ะเหลือเท่านี้จ้ะ
เหลือแค่นี้นะครับมาทัน มาไม่ทัน สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอน 6:30 นะครับก็อยู่ที่หน้าตลาดครบวงจรเหมือนเดิมนะครับถนนรังสิตนครนายกนะครับปากซอยรังสิตนครนายก56นะครับตำบลประชาธิปัตย์นะครับอำเภอธัญญาจังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าตลาดตอน 6:30 น.นะครับ ก็เป็นหน้าบรรยากาศหน้าตลาดตรงถนนเลียบคลองนะครับตรงซอย56ข้างหน้าเลยนะครับหน้าตลาด บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายครับ 6:30 แล้วครับนี่หน้าตลาดวันนี้ลูกค้าก็เดินกัน ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ช่วงเย็นๆแล้วนะครับกำลังเลิกงานกันเดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูของกินนะครับในตลาดนี่แหละครับเดี๋ยวจะเข้าไปตรง ซอยที่2เนี่ยครับเพราะว่าซอยที่2นี่ของกินเยอะครับวันนี้ไปดูว่ามีอะไรร้านไหนน่ากินกันบ้างนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านน้องแม็กนะครับชาไข่มุกนะครับ นี่อากาศร้อนๆต้องมาร้านข้างหน้าเลยร้านน้องแม็กก็เปิดตั้งแต่4 โมงนะครับ4 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับ เป็นชาไข่มุกแก้วเล็กแก้วใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เวฟแอนหวานยำมั่วนะครับร้านพี่เอ๋สวัสดีครับพี่เอ๋ พี่เอ๋ยำมั่วนะครับเป็นยำสดนะครับ มีน้ำยำนะครับน้ำยำจำหน่ายลูกค้า FC โทรสั่งได้นะครับขวดเล็กขวดใหญ่นะครับ เมนูยำก็มีหลายอย่างนะครับ เมนูยำ ลูกค้ามาซื้อได้เลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับหน้าตลาดเลยซอยที่2นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรางวัลนะครับแต่หมดไปแล้วนะครับวันนี้ เราก็มาตรงนี้ก็เป็นลุงต้นประแดงขนมครก ทรงเครื่องโบราณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อนๆเลยครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ
ร้อนเลยกำลังแคะขายทุกวันค่ะ มาซื้อได้นะคะ
มาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ
มีหลายไส้นะครับเผือกข้าวโพดหอมกะทินะครับ
ข้าวโพดเผือกกะทิค่ะ
ครับผม มาอุดหนุนได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเค้กกล้วยหอมนะคะ20 บาทนะคะ มีกลีบลำดวน ขนมผิงนะคะ ขนมเปี๊ยะนะคะ ถั่วไข่เค็ม ถั่วฟักไข่ ถั่วล้วนนะคะ แล้วก็มีกล้วยฉาบนะคะ มีกล้วยเบรกแตก มีชีสนะคะ มีหวาน มีฟักทอง มีเผือก มีมันผสมนะคะ 353 อย่างร้อยค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ
ครับมาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ
ข้างหลังโอ้วันนี้ก็หมดแล้วไก่ทอดปักใต้สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ หมดเร็ว6:30เองนะครับนี่ข้าวหมกไก่ มีไก่ทอดไก่ต้มนะครับ โทรสั่งโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะครับ
ไก่ก็หมดแล้วกบ200ตัวก็หมดแล้วมั้ยล่ะ
กบ ทั้งกบทั้งไก่ไปด้วยกันครับ นี่ มาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันนะครับต้องมาเร็วๆหน่อยนะครับบ่าย 3 โมงนี่มารอเลยครับเข้าแถวรอเลยนะครับ
แถวรอแล้วกบ200ตัวหมดแล้ว
วันนี้กบหมดนะครับ
แล้วก็ห่อหมก
เหลือแต่ห่อหมก
ก็ต้มยำไก่
มาแล้วลูกค้า
แล้วก็มี จ้า
ซูชิปลาทู วันหลังก็ทำซูชิปลาแซลมอนบ้างสิปลาแดง
เอางั้นเหรอ
ใช่ซูชิปลาแซลมอน ปลาซาบะปลาแซลมอนเนี่ย
ป้าว่างั้น
ปลาทูน่า
ความคิดดี
ปลาทูน่า
โอเค
มาอุดหนุนได้นะครับป้าแดง ขายทุกวัน ยกเว้นวันที่16ครับแต่ว่า16วันนี้มา
วันนี้หยุด2วันแล้วมาหวยออก
หยุด หวยออก หวยออก <laughs> ตรงนี้ครับ คุณแม่ครับคุณแม่มณี คุณแม่มณีหอยแมงภู่ครับ
แม่มณีหอยใหญ่ค่ะ
หอยใหญ่คือหอยแมงภู่นะครับ เฮ้ยแต่มองไม่ค่อยเห็นเลยครับวันนี้
เหงื่อมันออกอ่ะ
<laughs> หอยซีดครับหอยซีดวันนี้ <laughs> ข้างหลังก็จะเป็นหมูสเต๊กคุณอ้อมนะครับสวัสดีครับ ก็จะมีเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะครับร้อนๆเลยนะครับมาอุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับตรงซอยที่2นะครับเดินเข้ามาเลยนะครับอร่อยอร่อยทุกวันครับ เดินมาตรงนี้ก็เป็นคุณยายไม่ได้เจอคุณยายนานมากแต่เจอทุกวันแต่ไม่ได้มาถ่ายนะครับสวัสดีครับคุณยาย วันนี้เฮงไหมครับ ปลาร้อนๆเลยนะครับปลานี่กรอบมากกรอบกว่าลูกชิ้นผมอีก ยายทอดได้กรอบมากนะครับวันนี้มีไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองนะครับ วันนี้ยายมาขายวันแรกนะครับหยุดไป3วัน3วันหรือ2 3วันนะครับมาแล้วนะครับก็มาอุดหนุนคุณยายได้นะเปิดทุกวันนะครับ เดินตรงไปข้างหลังก็จะเป็นทุกอย่าง20ผักดองนะครับผักดองน้ำพริกผักดองนะครับ แกงเปิดนะครับ มาเลือกได้มีหลายอย่างอยากกินน้ำพริกอะไรก็บอกได้ นี่เลยครับ มีแบบเป็นกระปุกด้วยนะครับ
เอาไหนดีจ้า นี่
นี่แม่ค้า
มีหลายเมนูครับ20 บาทเองถ้าซื้อ3อย่าง50
3 อย่าง 50
ไก่แดงแมงดา
อ๋อ3 อย่าง3 อย่าง50นะ
ครับผม
3 อย่าง 50
พิเศษไปเลย เดี๋ยวแมงดา ผักดองผักอะไรเพียบ มีแกงเปิดด้วยครับ
โอเค
สุดยอดเจ้านี้สุดยอดเลยนะครับนี่หน่อไม้ต้มเพียบ
นี่รับประกันโดย พ่อค้าไก่ทอดพี่แอดไก่ทอดหาดใหญ่
ของสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับผ่านอย.ทุกกันครับผม
โอเค <laughs> ขับผ่านขับผ่านอย.
ครับผม ครับผ่านครับเส้นอยุธยานะครับผม
<laughs> อร่อยอร่อยครับ
โอเคครับ
มาตรงนี้ก็เป็นร้าน
ทุกวันครับผม
<laughs> ร้านหมูพวงนะครับ
ประมาณทุกวันครับ
อาหารอีสานร้านหมูพวง มีอะไรมีหมกอะไรนะครับ
ไม่ใช่อาหารและยานะ
มีหมกไก่หัวปีแล้วก็หน่อไม้ปลาดุก
โอเค
โฆษณาจนมาดิมึงอ่ะลองนะ
มีอะไรบ้างหมูพวง
หมูพวงครับพวง15 บาทครับแล้วก็เนื้อพวงครับพวงละ 20 บาท
ครับ โอเค โอเค
ไม้ 15ครับ
ครับเปิดทุกวันนะโอเคมาอุดหนุนพ่อค้าได้เปิดทุกวันซอยนี้ของกินเยอะนะครับมาตรงนี้ก็เป็นคุณลุง
ของหวาน
ของหวานมีของคาวก็ต้องมีของหวานนะครับนี่ตบท้ายด้วยของหวาน ขนมบ้าบิ่นช้างนะครับ ร้อนๆเลย จะเอาแบบ
มีแค่นี้สุดท้าย
กรอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าอยากกินแบบเร็วๆทันๆนี่ต้องมากี่โมงครับคุณลุง
3 โมง
3 โมง 3 โมงครึ่งนะครับ 3 โมงครึ่งมาหาคุณลุงได้นะครับ มาเลยแล้วร้อนเลยนะครับนี่น่ากินมาก หอมด้วยหอม
คนไม่ค่อยมี
ครับ มาเลย มาตรงนี้ก็จะเป็น ลุยสวนครับ สวัสดีครับ มาแล้วพ่อค้า
บางอย่างก็หมดแล้ว
บางอย่างก็หมดอร่อยนะครับซื้อไปกินแล้วนะครับ
จ๊ะ
น้ำจิ้มอร่อยใช่น้ำจิ้มอร่อยครับ พี่เอาไปครับพี่ร้านพี่เขาทำน้ำจิ้มอร่อยนะครับ ใช่พี่เขาทำน้ำจิ้มอร่อย นี่ก็จะมีอะไรมีเต้าหู้แล้วก็มีหมูบดเห็ดหอมนะครับปูอัดสาหร่ายนะครับไส้กรอกหมูยอนะครับเป็นลุยสวนนะครับ
ไข่กุ้งหมด
ครับ
บางอย่างก็หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ น้ำจิ้ม เห็นไหมครับลูกค้าเยอะ มาอุดหนุนได้นะครับร้านพี่ก็เปิดทุกวันนะครับ แล้วก็มาปิดนี่แม่ค้ากำลังยืนรอสลัดชุกี้โลนะครับชุกี้โล
กิโลขอบคุณมากค่ะ
ขนมจีบนะครับขนมจีบก็อร่อยนะครับ ขนมจีบก็อร่อยซุกี้โลก็อร่อยนะครับน้ำจิ้มอร่อยหมดนะครับร้านพี่
กิโลจะหมดแล้ววันนี้เหลือเท่านั้นแล้วครับ
ครับ อันนี้รับประกันร้านพี่เขาอร่อยจริงครับ ใครไม่มาลองต้องมาลองครับเดินเข้ามาซอยตรงกลางเลยนะครับ
อยากให้มาลองค่ะ
ครับอยากให้มาลองอันนี้อร่อยจริงๆครับเพราะว่าผมก็กิน วันนั้นก็กินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไอ้ลุยสวนพี่เขานะครับ แล้วก็ซุกี้โลก็กินบ่อยนะน้ำจิ้มอร่อยสั่งได้นะครับน้ำจิ้มหรือว่ามาซื้อที่ตลาดเราได้นะครับร้านพี่เปิดทุกวัน จนถึง3 ทุ่มเลย
ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มีวันหยุด ปิดไฟพี่ก็ยังอยู่นะครับเดินเข้ามาได้ <laughs> เดี๋ยวต่อไปให้พี่เขาทำแบบไฟกระพริบอะไฟกระพริบข้างในมีร้านอยู่นะพอดีร้านเขาปิดไฟก่อนตลาดปิดไฟ
ขายยันเขาเลิก ยังขายอยู่
ยังขายอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ประจิตโอ้โหมะม่วงลูกใหญ่มาก มะม่วงลูกใหญ่มากนะครับ นี่ร้านประจิตกลางตลาดนะครับสวัสดีครับประจิต นี่ผลไม้สดนะครับเปิดทุกวัน ตั้งแต่เที่ยงจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับมาอุดหนุนป้าได้นะครับทุกวันเลยนี่ครับ ซอยกลางของกินเยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็ดพะโล้พริกโอนะครับตัวใหญ่ๆร้านพี่ใหม่นี่แหละครับ มาอุดหนุนได้ข้างหลังก็จะเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้าแนะนำหน่อยครับเมนูอะไรบ้างวันนี้
วันอาหารอีสานนะคะมีลาบเป็ด ลาบหมู ต้มตกหมู ไก่คั่วหมู
ครับ
ยำเล็บมือนาง
ยำเล็บมือนาง
ต้มยำขาหมู ต้มยำไก่บ้าน ต้มยำปลานิล ต้มแซ่บเครื่องในหมูอยู่ข้างหลังนะคะกำลังอุ่นอยู่ร้อนๆ
ต้มแซ่บเครื่องในหมูข้างหลังนะครับกำลังอุ่นร้อนๆเลย
แล้วก็มีหมกหน่อไม้หมูแล้วก็ไข่พะโล้คากิค่ะ
โอเค เปิดทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ 3:30 ค่ะ
โอเคครับ 3:30 จนถึง 2 ทุ่ม
3 ทุ่มเลยค่ะ
3 ทุ่มเลยนะครับปิดไฟก็ยังไม่กลับบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัฟเฟิลนะครับ วัฟเฟิลนะครับ10 บาทนะครับ ไส้กรอก หน้ามีข้าวโพดมีลูกเกดนะครับผลไม้รวม choc chip นะครับมาอุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับซอยกลางครับกลางเลยข้างหลังก็จะเป็นลูกอ้วนนะครับหรือแมมมอสยักษ์เราเนี่ยแหละคำรามอีกแล้ว วันนี้ข้าวโพดหวานไหมครับ
หวานค่ะ
หวานนะ หวานเหมือนแม่ค้านี่แหละข้าวโพด <laughs> มาอุดหนุนได้นะครับ <laughs> แม่ค้าอาจจะเสียงดีหน่อย ตรงมาข้างล่างก็จะเป็นหลวงทิศแกงใต้นะครับ รสจัดไม่หวานนะครับสวัสดีครับคุณพ่อขอเป็นลูกน้องนะ พอดีน้องจอยไม่อยู่นะครับอันนี้ลูกน้องมาแทน ลูกน้องพ่อบอกลูกน้องนะครับ นี่มาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวัน ขายทุกวันนะครับมีเมนูเยอะนะครับอร่อยครับอร่อยร้านนี้ผมก็ชิมบ่อย อุดหนุนได้เลย เปิดทุกวัน ข้างหลังก็จะเป็นตองเจ็ด ไข่สดสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะหมดแล้วแหละ
จะหมดแล้วนะครับ
เดียวค่ะ
เหลือเนี่ยนิดเดียว มาอุดหนุนได้คุณแม่เปิดตั้งแต่เที่ยง
ใช่ค่ะ
จนถึงนู่นแหละไฟเขาปิดเมื่อไหร่ก็
ใช่
กลับไป <laughs> เขาไล่เมื่อไหร่ก็กลับตอนนั้นโทรสั่งได้ถามแม่ได้นะครับเบอร์โทรนี้หรือว่าอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้นะครับ มาแล้วร้าน JA ปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับ มาร้านนี้ก่อน สวัสดีครับขุนแผนปลาทอด เห็นไหมร้านนี้จะขายดีกว่าเพื่อนนะครับ
เหลือสองจานนะครับ
เหลือ2จานสุดท้ายก็เป็นผู้โชคดี
ครับ
เปิดตั้งแต่บ่าย2 โมงนะครับ
บ่าย 2 โมงนะครับ
จนถึง6 โมง นี่6 โมงครึ่งก็หมดแล้วนะครับ ต้องรีบมานะครับบ่าย3 โมงนี่ต้องมารอคิวแล้วนะครับ
ครับอร่อยครับขายถูกครับ
ใช่อร่อยขายถูกนะครับ อร่อยครับ อร่อยกรอบ นี่ปลาทูแม่กลองนะครับ สวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยพ่อค้านี่ตัวใหญ่นะครับปลาทูมันแบบตัวใหญ่แต่เค็มก็ไม่เค็มมากนะครับ เอาแบบ ไปทอดเองไป ทำเองที่บ้านได้นะครับ มีหลายราคานะครับ ตัวใหญ่ๆเลย ตัวละ50นะครับ ตัวใหญ่ๆเลย ดูครับ อุดหนุนได้ครับ เปิดทุกวัน นี่ข้างหลัง พ่อค้าใหม่หรือเปล่า สวัสดีครับ
ครับก็ครับใหม่ครับ
เขินพ่อค้าเขินนะครับ อันนี้ตองเกตไก่สดนะครับ ร้านพี่หมูครับ มีไก่ชิ้นส่วนไก่ มีไก่เป็นตัว มีเครื่องใน
ใช่ครับจะหมดแล้วครับที่มาซื้อ
มีอะไรบ้างพ่อค้าแนะนำหน่อยครับ
มีชิ้นส่วนไก่ทุกส่วนเลยครับ
ไก่ทุกส่วนเลยนะโทรสั่งได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
สั่งได้หรือว่าไปมีสาขาที่ไหนบ้างอุดหนุนได้ที่ไหนบ้าง
มี คลองหนึ่งแล้วก็มีคุณอนันต์ครับ
โอเค
ครับ
หรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้เลยนะครับ เปิดทุกวัน บ่าย 2มาเลยครับ จนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพี่เล็กนะครับ5 บาททุกอย่างนะครับน้ำจิ้มสูตรมะขามนะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับนี่5 บาท5 บาท 10แถมฟรี1ไม้นะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ตลาดครบวงจรครับ ข้างหลังนี่เจอคนสวยที่สุดในตลาด สวัสดีครับพี่นาคนสวย
สวัสดีค่ะ ไม่ขายแล้วเบื่อ
ไม่ขายแล้วเบื่อ โอ้โห รวยแล้วไม่ขายแล้วครับ
แจกอย่างเดียววันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ถูกรางวัลที่1แจกอย่างเดียว โอ้โห
ใครจะมาก็มาเลยได้หมด
จะมาก็มาเลยเนี่ยหมดแล้วนะครับ หมูวันนี้ขายดีมาก วันนี้เขาแจก เนื่องจากถูกรางวัลที่1 <laughs> มาอุดหนุนได้ครับ หมูสด หมูสด ข้างหลังก็จะเป็น นี่ร้านใหม่ยังไม่เคยมาเลยครับวันแรกของพ่อค้าที่มาถ่าย แต่ก็มาขายนานแล้ว ขนมไข่เต่านะครับ เงินล้าน สวัสดีครับพ่อค้า ขนมไข่เต่านะครับ มี20 30 40 50เอาเดินได้เลยครับ มาอยู่ขายทุกวันนะครับ ตลาดครบวงจรใช่ไหมครับ มาอุดหนุนน้องได้นะครับ มีสีอะไรบ้างอะสีม่วง สีเหลือง เป็นมันอ๋ออันนี้มันใช่ไหมมันม่วงแล้วก็ มันเหลือง โอเค มาอุดหนุนน้องได้นะ เปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ นี่ โทรสั่งได้เบอร์โทรนี้เลยและ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ หรือมาหาพ่อค้าที่ตลาดได้ ซอยที่2เดินตรงมาเลยครับ ติดกับร้าน ต้มปลาปลาดุกนะครับต้มเครื่องในหมูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มาถ่ายนานมากครับมาแล้ว
ไม่ได้มาเลยค่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้เดินถ่าย <laughs> วันนี้เสร็จเร็วก็เลยมาเร็วนะครับมี
อ่า
ตัวละ50เนี่ยตัวใหญ่เลยนะครับลูกค้าเลือกได้ ปลาร้าก็แบบต้มแบบหอมมากนะครับ ต้มเครื่องในหมูครับ30 บาทเองนะครับถุงแบบใหญ่มาก กินได้ทั้งครอบครัวเลยครับ
มือหนัก
มือหนักแม่ค้าบอกมือหนักนี่เห็นไหมครับแม่ค้าแบบ เอาแบบให้สะใจเลยนะครับมาอุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับ
เต็มถุง
เต็มถุงเลย
ถุงใหญ่ให้เยอะค่ะ
ใช่โอเค มาข้างหลังก็เป็นร้านพี่นาเหมือนเดิมพี่นา100 ล้านครับหมูฝอยปลาหวาน แจกนะครับ อ๋อถูกรางวัลที่1แจกนะโอเค เดี๋ยวจะได้บอกเข้ามาเอา ข้างหลังสุดก็จะเป็นสวัสดีครับแม่ค้า อันนี้เป็นแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม มีแบบติดมันนะครับติดมันแล้วก็แบบอันนี้เขาเรียกไม่ติดมันเนาะ ใช่ไหม มาอุดหนุนได้นะครับมีเบอร์ให้นะครับมีเบอร์ในคลิปนะครับ มาอุดหนุนได้หรือว่ามาซื้อที่ตลาดเราได้เลยนะครับตลาดครบวงจรครับ ข้างหลังครับนี่ ปลาทอดนะครับปลาสลิดทอดปลาสลิดแดดเดียวนะครับ สั่งได้นะครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดได้ทอดฟรีนะครับทอดฟรี ปลาสลิดปลานิลปลาดุกนะครับปลาช่อนครับ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาสลิดแต่วันนี้หมดนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรครับ ข้างหลังมาเลยครับไส้กรอกอีสานโอ้โหเปลี่ยนป้ายใหม่ใช่ไหมครับคุณป้าโอ้โหแบบสดใสเลย
มีราคาด้วยลูก
มีราคาให้ด้วย
ไปไม่ได้
โอเคนี่แบบชัดเจนเลยนะครับนี่ลูกค้า มีเขาเรียกอะไรนะขิงดอง เลยนะครับแล้วก็มี เปรี้ยวหมูวุ้นเส้นเปรี้ยวหมูล้วนนะครับแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะครับไส้อั่วหนังกรอบนะครับไม้25 บาทนะครับมาอุดหนุนคุณป้าได้อยู่หลังตลาดมาอุดหนุนได้เลยครับตลาดครบวงจรเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับติดกับร้านน้องอุ๋งอิงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าพ่อค้าไม่ได้มาถ่ายนะครับ คอหมูย่างนะครับ ไข่ยัดไส้ วันนี้ไส้หมด
หมดจ้ะเหลือเท่านี้จ้ะ
เหลือแค่นี้นะครับมาทัน มาไม่ทันหมดนะครับผมซี่โครงก็เหลือนิดนึงนะครับ น้องวิมเปิดทุกวันนะครับโทรสั่งได้นะครับโทรสั่งได้ในเบอร์นี้เลยครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้เลยครับขายตลาด เอาน้องวิมไม่มี LINE MAN เหรอ
LINE MAN มีจ้ะ
อ๋อมี LINE MAN
มี LINE MAN โรบินฮูดแล้วก็ อะไรนะอีกอย่างหนึ่ง Grab
Grab นะโอเคมีทุกอย่างแล้วสั่งได้นะครับใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยสั่งไปที่บ้านได้ มาทางนี้เราก็จะเป็น พิซซ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แม่ค้า
เข้ามาสั่งได้นะคะ
สั่งได้นะครับ หรือว่ามาซื้อที่ตลาดได้แต่ต้องมาเร็วหน่อยนะครับเพราะคิวเยอะ คิวเยอะมากร้านนี้
ขอบคุณจ้า ลดราคาให้แล้วค่ะ
โอเค ชิ้นละ20นะครับ1ถาด
150 บาทค่ะ
150 บาทนะครับ
ลดราคาให้จ้า
โอเคมาได้เลยนะครับตลาดครบวงจรท้ายตลาดเดินเข้ามาเลยแล้วก็ร้านสุดท้ายวันนี้เป็นร้าน ของใช้นะครับของใช้เครื่องครัวนะครับร้านคุณพ่อคุณครูพระเทลนะครับ คุณย่าพระเทลสวัสดีครับกำลังนอนรอลูกค้านะครับนี่มีหลายอย่างนะครับตลาดครบวงจรข้างหลังเลยครับ เนี่ยไม่เนี่ยเด็กมาแอบอยู่ข้างล่างเนี่ยสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะพี่กำแรงสวัสดีครับพระเทล เข้าไปอยู่ในใต้ร้านเดี๋ยวจะเอางูมาปล่อย มีอะไรบ้างพระเทลมาเร็วๆมาแนะนำพี่พงษ์หน่อยเร็วๆมีประแจนะครับอันนี้ร้านคุณปู่พระเทลมีไฟด้วยนะครับ แล้วก็มี ปลั๊กไฟนะครับไม้แขวนเสื้อมา อุดหนุนได้ครับท้ายตลาดนะครับตลาดครบวงจรครับตรงนั้นก็จะเป็นแม็กยูเทิร์นนะครับร้านตัดผม barber นะครับก็ ฝาก FC นะครับที่แวะมาแถวคลองนะครับคลอง2ธัญญะนะครับก็แวะมาอุดหนุนเดินตลาดเราได้นะครับตลาดเราเปิดทุกวันนะครับ ตลาดครบวงจรครับแล้วก็ใครที่เข้ามาชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ